เราเหมาร้าน
เปลยวนค่ะ เปลยวน เปลยวน เพชรบุรีต้องมาที่เปลยวนนะคะ นี่ตรงนี้ ให้ถ่ายรูปได้นะเขาจะมีพวก อะไรหลังเนี้ย ของเก่าๆของเก่าเก็บ มาเดี๋ยวเราไป ชิมอาหารกัน มาค่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามานี่คือเปลยวน โอ้ตรงนั้นเขาบอกว่า wrong way <laughs> นี่นะคะมี พวก โน่นนี่นั่นเขาขยายขึ้นนะ เนาะเขาขยายขึ้นอ่ะ
แม่จนถึงสงสัยว่า
ใช่ นี่ โอ้เขาเก็บของเก่าเยอะมากเลย ใช่ใช่ใช่จริงด้วยเขาขยายใหญ่เลยถึงแล้วค่ะเปลยวนเดี๋ยวเราจะไปชิมกันข้างใน เคยมาแล้วล่ะแต่ตรงนี้เขาขยายขึ้นเยอะ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะมาเลยค่ะตามมา โอ้นี่เขาขย โอ้โห ขยายใหญ่ขนาดนี้เลย เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มิติใหม่ของเปลยวนค่ะ ขยายใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ดูอาหารเขาซะก่อนโอ้โห หน้าตาดีมากเลยแต่ละโอ้โหนี่มะเขือยาว
ชอบความรีวิว
โอ้โห
เปลี่ยนกันแต่ใช่ไหมเนี่ย อันไหนหมูอะไรนะหมูคอนโดอันนี้นะหมูสามชั้นแน่เลยหมูคอนโด
คอนโด
นี่เราล่าเลยมาแจง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น มาเลย
มันจะได้แบบไม่ต้องตัด
เนี่ยที่บอยบอกอะค่ะไอ้เป็นอะไรนะเป็นไข่แล้วห่ออะไรสักอย่างปูอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
เจียวปู
ไหนเนี่ยหมูนี่หน้าตาดีมากเลย
ไข่เจียว
ไข่เจียวอยู่ข้างใน
กรอบแล้วก็มีปู
อ๋ออยู่ข้างใน ไหนเป็นยังไง เป็นไง สุดยอด
แต่แปลกเขากินเยอะก็ไม่อ้วนเลยอ่ะ
ชิมขอบคุณค่ะ โอ้โหต้องชิมอันนี้ เขาเรียกอะไรล่ะจำไม่ได้ที่น้องบอยแนะนำอ่ะมีปูอยู่ข้างในแล้วก็มีไข่ห่ออยู่ข้างนอกอ่ะ อร่อย อร่อยมากเลย
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.